วันนี้ผมก็มีเทคนิคลากหัว Free Fire เวอร์เวอร์แล้วก็จะมาเปิดนิ้วสอนลากให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับใครที่อยากลากหัวเป็นหรือว่าอยากรู้แรงลากแบบเปิดนิ้วเลยเนี่ยก็ฝากดูคลิปให้จบกันด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนลากหัว Free Fire ตั้งแต่เริ่มต้นจนเก่งเลยนะครับซึ่งจะมาเปิดนิ้วสอนด้วยนะทุกคนจะได้รู้ว่าผมลากเป็นตัวอะไรนะครับ คือผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมจะสอนลากหัวแบบคมๆแบบเม็ดเดียวอย่างนี้เลยนะทุกคนดูนะนี่เห็นไหม อุ้ยอันนี้พลาดนี่เห็นปะ คือจะมาสอนลากหัวแบบเปิดนิ้วทุกคนจะได้รู้ว่าเทคนิคมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับสูตรแรกสำหรับลูกซองก็คือการวางเป้าแบบตัว J นะซึ่งผมจะมาทำปุ่มให้ชัดๆก่อนปุ่มยิงผมเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสามนะครับทุกคนนะซึ่งเวลาผมลากวางการวางเป้าเป็นตัว J เนี่ยเหมาะสำหรับระยะกลางนะครับจะวางเป้าไว้ด้านข้างอกนะนะครับว่าเวลาผมลากผมกระตุกเบาแค่ไหนนะวางเป้าไว้ด้านข้างแล้วก็กระตุกเบาๆขึ้นเห็นไหมครับทุกคนสำหรับระยะกลางนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมติดแน่นอนนะนี่เห็นปะ โอเคครับผมสำหรับระยะกลางก็คือการวางเป้าเป็นตัว J นะครับสำหรับ Desert ระยะกลางผมแนะนำให้วางเป้าเป็นตัว U นะเพราะว่า Desert เป็นปืนกระสุนเม็ดเดียวนะครับก็คือวางเป้าไว้ข้างหัวแล้วก็ลากเป็นตัว U นะทุกคนแนะนำให้ลากแรงกว่าลูกซองนะครับปึ๊บ ผมแนะนำให้ลากแรงกว่าลูกซองนะครับวางเป้าไว้ข้างหัวแล้วก็ลากขึ้นเห็นไหมทุกคน ปึ๊บวางเป้าไว้ข้างหัวนะครับแล้วก็ลากเป็นตัว U นะลากแรงกว่าลูกซองดูมือผมนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Desert นะอันนี้คือสูตรแรกนะครับสูตรตัว J กับตัว U นะการวางเป้าก็จะคล้ายๆกันนะครับคือ การวางเป้าไว้ที่เท้านะครับเหมาะสำหรับ Desert กับลูกซองในระยะใกล้กับกลางนะครับระยะไกลก็ใช้ได้เหมือนกันนะก็คือวางเป้าให้ติดแดงไว้ใต้ใต้เท้านะครับแล้วก็ลากขึ้นมันจะมีโอกาสติดแดงเยอะมากนะทุกคนนี่วางเป้าไว้ใต้เท้านะครับแล้วก็ลากขึ้นปุ๊บนี่นะครับดูมือผมผมลากช้าๆขึ้นลากช้าๆลากขึ้นแบบเฉียงๆเลยนะครับผมจะไม่ลากเป็นตัว J นะสำหรับการวางเป้าไว้ที่เท้านะครับผมตับ Woodpecker ผมก็จะมาสอนใช้สูตรเดียวกับ Desert เลยนะเพราะว่าเป็นปืนกระสุนเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับส่วนระยะไกล Desert กับ Woodpecker ยิงยังไงก็คือวางเป้าให้ติดแดงแค่นี้พอนะทุกคนแล้วก็กระตุกขึ้นเบาๆพอดูนิ้วผมนะนี่แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ก็คือระยะไกลเนี่ยแค่วางเป้าให้ติดตัวเนี่ยกดกระตุกเบาๆขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องลากแรงเลยนะโอเคเพื่อน มายิงตั้งไอวอลให้ดูนะว่าเวลาผมยิงตั้งไอวอลผมยิงยังไงนะครับผมก็จะยิงลากขึ้นพอยิงเสร็จปุ๊บผมก็จะลากลงแบบไม่ปล่อยปุ่มยิงขวานะจะเป็นประมาณนี้นะครับปุ๊บตั้งไอวอลปุ๊บ ตั้งไอวอล ดูอีกรอบนึงครับส่วนสับผมก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่าสับเนี่ยผมจะกระตุกเบาๆแล้วก็ผมยังไม่ลากลงนะให้ทุกคนดูนะครับสมมุติสับครั้งแรกไม่โดนปุ๊บครั้งที่สองก็ปุ๊บเห็นไหม ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ
ปลอมเป็นไก่ไปหนึ่งหนึ่งสตรีมเมอร์
นี่ไงกูโดนละ
เตือนให้ทราบกันหน่อย
ไอ้เหี้ยมันกระตุกจังวะ
เริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยแต่บางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลูกปั๊บที่เริ่มมาอ่อย แต่ในใจ
เฮ้ยไม่ขึ้นหัวเลยอ่ะ
ไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้น
เชี่ยแม่งโหดว่ะ
ระวังตัวเช็คตั้ง
อ่ะมามามาตั้งใจเล่นละ
ใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการควบความสัมพันธ์ด้วยการตัดไฟ
กูยิงไม่โดนเลยว่ะ เออยิงไม่โดนเลย
ไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนบ้าไม่ให้มันหนัก
หมอกหาย
ใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายจะต้อง
ฮะ เข้าหัวไม่ร่วง โอ้โหเยี่ยแม่งเอาหัวหายแต่ไม่ร่วง
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยว่าพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยแต่ประมาณว่าฉันใส่สร้อยแต่บางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลูกปั๊บที่เริ่มมาอ่อย
เยี่ยแม่งตึงจังวะ
หน้าละห้อยแต่ในใจจ้องจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่าน
โอ้โหติดตัว sorry ครับ
ใช้อำนาจจัดการควบความสัมพันธ์ด้วยการตัดไฟ ให้ที่สถานอ่านตามมา
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดจิ้มกูอย่างเดียวเลยแม่งโหดจังวะ
เอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจหากจะเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ไม่อยากจะเสียของรักต้อง
โอ้โหโหดว่ะยอมยอมยอม